ยื่นออกมาคือยื่นออกมากลางอากาศได้ไหม
ถ้าอันนั้น โดนตัดทิ้งเลยตกรอบเลย
ไม่ได้เหมือนกันนะ ตัดทิ้งเลยนะไม่ได้เลย
คือห้ามยื่นมาแม้แต่นิดเดียว
ต้องอยู่บนหนังสือพิมพ์เท่านั้น
ใช่ครับ
นะครับต้องอยู่บนหนังสือพิมพ์
ขาเดียวอะไรก็ได้แต่ทำไงก็ได้ครับ
คุณ
manage เอาดูครับ
สมมติถ้ารออย่างนี้ได้ไหมรออย่างนี้ได้ไหม
ยกขาได้ยกขาอย่างนี้ได้ครับอย่างนี้ได้ครับอย่าแตะพื้นอย่าแตะพื้นอย่าแตะพื้นนะ
ได้ใช่ไหม ได้นะแต่ว่าห้ามไปแตะพื้นโอเคสัญญาณทีเดียวไหม อ่ะตอนนี้ทุกคนอย่าเพิ่งยืนใช่ไหมฮะ
รู้ป่าวว่าเกมนี้เขาสื่อถึงว่าแบบ true อะไรไงเรา together เราต้องทำอะไรร่วมกันนี
ครับผม ถูกนะครับความสัมพันธ์ทุกอย่างจะแนบแน่นนะเพราะเกมนี้
่ ถูกต้องใช่
นะครับ
เอายัง
พร้อมไหมพร้อมไหมเดี๋ยวทุกคนยืนข้างนอกก่อนไหมฮะ
เอาแล้วนะครับ อ่ะโอเคยืนข้างนอกก่อนยืนข้างนอกก่อนยืนข้างนอกก่อนกติกาต่อไปก็คือว่า
แล้วเรานับแล้วค่อยเดินเข้ามาข้างใน
เกมนี้ขั้นแรกเนี่ยเราจะนับแค่5วิ
5 วิ1 ถึง 5
ถ้าเกิดว่าคุณผ่านด่านนี้ไปปุ๊บเราจะพับหนังสือพิมพ์ให้เล็กลงแล้วเราจะนับ10วิ
อ๋อเวลาจะมากขึ้นเรื่อยๆแต่หนังสือพิมพ์จะถูกลดลงเรื่อยๆโอ้โหเอาละ
15 วิ 20วิไปเรื่อยๆ จะเล็กลงถูกต้องครับอ่ะถ้าพร้อมแล้ว1 2 3ขึ้นเลยครับมา
เอาละครับเอาละครับ ทุกอย่างนะครับจะต้องอยู่ในหนังสือพิมพ์
เอาละฮะ
อ่ะเริ่มครับ1 2 3กี่วินะ
4
4และ5ครับผ่าน
โอเคผ่านโอเคครับ
จะ มา
พับหนังสือพิมพ์
พับหนังสือพิมพ์ครึ่งหนึ่งครับครึ่งหนึ่งอย่าเพิ่งยืนนะอย่าเพิ่งยืนบนหนังสือพิมพ์นะฮะเดี๋ยว
นี่เกม อย่าเพิ่งยืนนะเกมนี้น้องๆเคยเล่นแล้วรู้งานแล้ว
ให้สัญญาณให้สัญญาณแล้วค่อยขึ้นมายืน
โอเคครับ
อย่าเพิ่งยืนนะแม็กซ์อย่าเพิ่งยืนนะอย่าให้สัญญาณแล้วค่อยขึ้นมายืน
ถูกต้องครับ
นะครับพร้อมนะ
อ่ะโอเคพร้อมไหม
อันนี้10 วินาทีนะ
10นะ
พร้อมแล้ว1 2 3 มาครับ
1 2 3 ขึ้นไปยืนครับ
เดี๋ยวฮะ เชะ เฮ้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 
โอเคครับ
โอ้โห น้องจูนบอกหยุดนี้
อะไรนะ
นานๆจะได้เห็นน้องจูนห้อยขาแบบนี้
ทีมน้องจูนนี่ถือว่า
อ้าวเริ่มครับ 1 2 3
2 คนต่อ 1 3
4
4
5 6
ห้ามเกินนะ
7 8 9 10 พักก่อนนะครับโอเค
โอ้โห ผ่านหมดครับผม
นี่ทีมนี้เขาชิลมากเลยนะ
ครับ ทีมนี้ชิล
น้องเบนก็แบบว่าโอ้เรื่อยๆ
ทีมคุณส้มนี่แนะนำให้อุ้มคุณจูนขึ้นมาเลยก็ได้นะครับผม
ผมแนะนำว่าคุณจูนเป็นคนอุ้มดีกว่า
เอาเหรอโอเค
นะฮะน่าจะถนัดกว่านะครับ
น่าจะถนัดกว่านะ
เอานะอันนี้จะเป็น15 วินาที
เอามีถอดรองเท้าได้ครับได้
15 วินาที
15 วินาทีครับ
ได้ครับจะถอดรองเท้าก็ได้ฮะแล้วแต่เลยค่รับ
นี ถอดครับ
แล้วแต่เลย นะครับ
จะถอดรองเท้าก็ได้นะฮะ
เอาละฮะตอนนี้แม็กซ์นี่แบบจริงจังเลยนะถอดรองเท้าเลยทีเดียว
แม็กจริงจังแม็กจริงจังทำอะไรทำจริงไง
นะครับ เฮ้ยแม็กซ์พี่แนะนำนะว่าแม็กซ์เนี่ยน่าจะอุ้มน้องๆ3 คนขึ้นมาเลยเพราะแม็กซ์ดูหน่วยก้านดูรูปร่างใหญ่ไง
โอ้โห น่าจะอุ้มพี่บีคนเดียวก่อนมาเลยครับนี่เอาละครับวางแผนกันดีๆครับ
พี่บีครับ พี่บีกำลังจะโดนน้องแม็กซ์อุ้มรู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจมาก
นะ ชัดเจนมากนะ
ชัดเลย
เอานะ พร้อมไหมพร้อมไหม
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยว
ภาพนี้
พี่บีโปหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนโปหรือเปล่าโปหรือเปล่าฮะ
เดี๋ยวนะ พี่บี
โปนะเดี๋ยวผมยืนบังให้
ครับพี่บีบอกไม่ต้องยืนบัง
พี่บอกจะบังทำไม
เอากางเกงนะโอเค
อ๋อกางเกง งั้นพี่บีสะดวกให้อุ้มไหมหรือว่าไม่สะดวก
สะดวก
สะดวกโอ้โหชัดเลย
พี่บีบอกแต่ว่าแต่อุ้มเลยให้พี่ขี่คอพี่ก็เอาชั่วโมงนี้
อย่าว่าแต่ขี่คอเลยทำอะไรมากกว่านั้นพี่บีก็สะดวก
นะ ครับ เดี๋ยวนะ
โอ้โหชัดเลย
เพื่อนๆพี่บีฮะนี่คือภาพประวัติศาสตร์เลยนะฮะ
นะพี่บีนะ ภาพประวัติศาสตร์นะ
อย่าลืมเก็บภาพไปด้วยนะครับ
ภาพประวัติศาสตร์ครับที่พี่บีจะได้ The Winner จาก AF12 อุ้มนะฮะโอเค
อุ้มไปเลยนะ เอาละพร้อมนะพร้อมแล้วอ่ะมาเลยครับ
1 2 3ยืนครับ
15 วินาทีเท่านั้น
ห้ามเกินนะเอาแล้วครับ15 วินะ
1 2 เร็ว
เดี๋ยว
เร็ว ไม่ได้อันนี้โชว์ไม่ได้นะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วล้มแล้วล้มแล้วทีมนี้ล้มแล้วไปแล้ว
ตกรอบนะตกรอบนะ
กี่วิแล้ว
ด้านนี้ 3
อันนี้ครับ3เอาล้มแล้วครับ
ยกนะ
3โดนพื้นยังโดนพื้นแล้วโดนพื้นแล้วไปแพ้แล้วแพ้แล้ว
4 5 6 7
5 7 8 สังเกตหน้าคุณส้มครับ
8 9 11 12
ตอนนี้หน้าคุณส้มเกร็งมาก
13 14 15โอเค
5โอเค พับต่อพับต่อยังไม่หมด
ยังไม่จบยังไม่จบ
เอาแล้วครับเจอคู่ชิงแล้วเจอคู่ชิงแล้ว
ตอนนี้เหลือ2 ทีมแล้ว
2ทีมแล้วพับครับ
เดี๋ยวเราไว้ตรงกลางนิดนึงไหมฮะขยับไว้ตรงกลางหน่อยไหมฮะ
โอ้โห ทีมนี้นี่
เอาล่ะเหลือ 2 ทีมนะ
สุดยอดจริงครับอ่ะเบนซ์รู้สึกไงบ้างเบน
คือทีมของน้องเบนซ์
ซ์บอกโอ้ยจะทำยังไงล่ะเนี่ย นะครับผมเป็นสำเนียงแบบว่าหาดใหญ่นิดนึงเอาอย่างเบนซ์ต้องทำให้ได้ครับต้องทำให้ได้ครับ
ตอนนี้ ต้องวางแผนดีๆนะฮะ
คุณต้องวางแผนดีๆครับ
ครับผม
เอาละครับแค่
เดี๋ยวนะ
ทีมนั้นบอกแค่ช่วงเท้าของจูนก็เกินแล้วฮะ
แล้วไม่ใช่สองเท้านะเท้าเดียวก็เกินแล้ว
เท้าเดียวก็มีครับผม
เท้าเดียวก็เกินแล้ว
บ้านคุณไม่ได้กระเพราแก้วนะครับผมมา
พร้อมไหมพร้อมไหมโอ้โหด้านนี้ยังไงดีจะโอ๋ยังไงดีมีการวางแผนยังไงบ้าง
เอาละครับ เอาละครับเอาละครับเกินมานิดนิดหน่อยหน่อยได้แต่อย่าล้มแล้วกัน
นิดนึงได้อยู่ได้อยู่
20 วินาที
20 วินาที
เกินนิดนิดหน่อยหน่อยได้แต่อย่าเซออกมา
พร้อมไหมฮะเอาแล้วครับ
บัลเล่บัลเล่ครับ
ได้หรือไม่ ได้ไหมได้ไหม
เอายัง เอายัง
พี่บีผมไปไหนเนี่ยพี่บีนะครับผมพี่บีทำไมความรู้สึกมันช่างผ่านไปเร็วเหลือเกิน
โอ้พี่มีเซ็งเลยอ่ะโอ้โห
ทำไมช่วงเวลามีความรู้สึกมันผ่านไปเร็วเหลือเกิน
ตัว ท็อปไม่อยู่แล้วมาครับยืนครับผม
ได้ไหม
ได้ไหมครับ
ได้ไหมฮะ
ต่อตัวขึ้นไปครับต่อตัวขึ้นไปครับ
เอายังไงดียังไงดีเริ่มมีขี่คอกันแล้วนะฮะ
ขี่คออะไรเงี้ยได้หมดขี่คอ
เริ่มมีขี่คอกันแล้ว
จูนครับจูนยืนแบบนั้นเกินมานิดนึงไม่เป็นไรจูน โอเค โอเคโอเค
พร้อมไหมฮะ
มา
ต่อตัวไหมต่อตัวไหมเหมือนแบบพวกปอมปอมอะต่อตัวต่อตัว
เฮ้ยเพดานแบบสูงได้เปล่าพอเปล่า
เอาไหม อ่ะมาพร้อมนะผมจะนับแล้วนะ1 2 3ไปครับ
ไปเลยครับ
เร็วนะต้องยกขาด้วยขาต้องยก1
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวคุณส้มครับคุณส้มคุณโป๊ครับ
เร็ว แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึง เดี๋ยว เอาคุณส้มนี่แล้วทำไมคุณส้มไม่หันไปด้านนู้น คือ
คุณส้ม
อารมณ์คุณ
คุณส้มอีกนิดนึง
คุณจะหันตูดมาด้านนี้ทำไมเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะอีกนิดนึงมันจะถลกขึ้นมาถึงแถวกลางหลังแล้วคุณส้มนี่
ฮะ คุณส้มโอ้โห
ทีมน้องๆ AF นี่ถึงเอามาบังแทบไม่ทันเลย
ต้องมีการเซ็นเซอร์นิดนึง
คือต้องมีการเซ็นเซอร์เลยอ่ะ
ต้องมีการเซ็นเซอร์เลยนะฮะถือว่าอนาจารไม่ได้ไม่ได้
เอาเดี๋ยวเอาใหม่
เอาละผมจะนับแล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวนะฮะ ได้ไหมฮะ
โอเคไม่มีใครโป๊นะ
1
2 3ครับ
เริ่มครับ1
1 2
2 3
3เฮ้ยเดี๋ยวเท้าโอ้ย
4 โอ้โห
ได้แล้
เอาละ
วโอเคโอเคโอเค
ทีมของเบสนะฮะนะฮะ
โอเค เยี่ยมยอดมากขำๆสนุกสนุกครับทุก